สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบั๊กเล็กๆน้อยๆใน RoV เนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยแบบเป็นที่เครื่องตัวเองหรือเปล่า แต่จริงๆนะคะ ก็เห็นหลายคนก็เป็นแหละ แต่มันไม่ได้แบบมีปัญหาแบบบั๊กใหญ่ๆที่มันส่งผลต่อการเล่นนะคะ อันนี้มันก็อาจจะแค่แบบ ขัดหน้าขัดตานิดนึง แล้วก็บั๊กที่เราเนี่ยพูดถึงนั่นก็คือบั๊กหน้า UI นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ เหมือนฮีโร่มันจะล้ำมา อันนี้พอเลือกเป็นกิลเดอร์นะคะ แล้วก็บัตเตอร์ฟลายไม่เห็นละ อันนี้วูคองก็กดก็ยังเห็นอยู่นะ นี่กิลเดอร์ ปึ๊บมาอย่างนี้ หมุนก็ไม่มีเหมือนแบบฮีโร่แม่งหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ อันนี้ลองเปิดโหมดรูปภาพแล้วก็แบบเปิดกลับไปกลับมานะคะ ก็เหมือนเดิมแต่รูปภาพก็ยังอยู่ตรงกลางนะอ่ะ เดี๋ยวมาลองเลือกเป็นตัวอาญานะคะ อันนี้อาญา อาญากลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะ ตอนแรกก็แบบเฮ้ยงง
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวอาญาอันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวยอนละ ตัวยอนก็ยังมีนะ ยืนอยู่ตรงกลาง ตอนแรกคิดว่า อ้าว เฮ้ย มันเป็นแบบบั๊กแค่บางฮีโร่หรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะบั๊กแค่บางฮีโร่ก็เป็นไปได้ อ้าว แต่บัตเตอร์ฟลายเมื่อกี้ไม่มีแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว เราคิดว่าอาจจะไม่ได้บั๊กเฉพาะ บางฮีโร่นะคะ ทุกคน <laughs> น่าจะเป็นแบบ บั๊กที่ตัวเกมนั่นแหละ อันนี้ก็ลองแบบกดสลับสลับกันดูนะ อ่ะ อันนี้กิลเดอร์กลับมาตรงกลางแล้ว เมื่อกี้กิลเดอร์ทุกคนเห็นต้นคลิปไหมกิลเดอร์มันยังอยู่ที่ ข้างๆ อันนี้อารัมก็อยู่ข้างๆ อย่างนี้แม่งกินไปทั้งขอบเลย คือมันบั๊กจริงๆจริงๆนะเว้ย คือแบบ <laughs> อันนี้ไม่ได้แกล้งหรือ อะไรนะอ่ะตอนแรกก็แบบเฮ้ยสงสัยว่าแบบอารัมตัวเดียวเหรอ เดี๋ยวเราลองเลือกแบบ ตัวอื่นนะมาดูเตี๋ยวเซียน เตี๋ยวเซียนก็เมื่อกี้ตอนเลือกอะทุกคนเห็นไหม ข้างๆอะไม่มีอะอันนี้มาคือมันบั๊กจริงๆนะเว้ยทุกคนก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ลองเลือกเป็นฟอเรนฟอเรนก็บั๊กนะทุกคนอันนี้ลองยืนข้างๆอยู่ดีๆอะเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น skin อื่นนะคะลองเลือกเป็น skin ฮิโซกะเนาะแล้วก็เปิดปึ้งอีกทีก็ยืนอยู่ตรงกลางแล้วนะคะก็ งงว่าแบบเฮ้ยบั๊กที่ skin หรือบั๊กที่อะไรหรือเปล่าอันนี้ลองเปลี่ยน skin ก็ อยู่ที่เดิมนะคะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันบอกมาหน่อยนะแต่เราคิดว่ามันแบบไม่ควรบั๊กอะไรอย่างงี้เนาะเพราะแบบควรจะแบบค่อยๆแก้ไขให้มันหมดไปเลยเนาะ